สายนะคะวันนี้ก็มาอยู่กับพี่ค่ะ นี่นะคะพี่เรานะคะพี่ นี่นะคะอยู่กับพี่ค่ะแล้วก็อยู่กับเจเมษาคนเดิมค่ะ จริงฉันชื่อฮาน่า
ตั้งไปเลยเจ๊เมษา
สวัสดีค่ะอยู่กับเจเมษาค่ะเจเมษาคนสวยค่ะ ไปกัน
สวยมากแหละ สวยตายเลย
อุ้ยหนูว่ารูปเจเกรดเอด้วยดูดิ ดูมาดูในเครื่องหนูดิ มาดูใน
พี่ก็ได้เกรดเอ อุ้ย ก็ไม่ได้
นี่หนูจะทำให้อีครูไหวใจร้ายโกรธโดยการเหยียบหน้ามัน
มันกดได้เหรอะ
กดได้เนี่ยเหยียบหน้ามันเนี่ย
แล้วมันก็เดินอ่ะเหรอ
เฮ้อไม่เดินมันกด
กล้องที่มันยังไม่โหลด
งั้นฉันไปละ ทุกคน กดไม่ได้อ๋อนี่ไง ไปแล้วนะ
พี่กดไม่ได้
จะทะลุได้
แล้วหนูกดให้ไหม
ไม่ได้มันยังโหลดไม่เสร็จเลย
กดอะไร
กดไม่ได้
กดเกม
แล้วออกไปเรียกแม่ด้วยนะ แม่ไปอาบน้ำ
นี่ไง
กดได้ละ
มาเร็วมาเร็ว นี่นะคะจะไปกับพี่เนาะ ไม่ไปแบนใครวะเนี่ย
ที่จะไปเจอกับ ครูใจร้าย
รอก่อน รอก่อน
ถ้ามีเสียงอะไรขอโทษด้วยนะคะ
เพราะว่าน้องเรากวนตีนค่ะ
ไอโก้
พี่กีตาร์เล่นเกมดีกว่า
เอ้ยไม่ใช่โก้สิฮาน่า
ใช่
มันปลอมชื่อนะ
ไม่ได้ปลอมชื่อ
ไม่ใช่
เปลี่ยนชื่อแล้ว
ชื่อนี้ เปลี่ยนชื่อแล้วเปลี่ยนชื่อนี้ แหละบ้า
ตอนแรกชื่อใบเตย
โอ้ยเปลี่ยนชื่อไปเปลี่ยนชื่อมา จะตาย
สวัสดีค่ะเจ๊เบสาโดนไปแล้วนะคะ วิสวัสดีค่ะครูเหวยใจร้ายมาเร็ว มากดปุ่มกันค่ะ กดไม่ติดแล้วค่ะ ตาย แน่นอนเล่นกับพี่แล้วตายตลอด แกกดปุ่มยังอ่ะ
กดแล้วกดแล้ว
ต้องไปที่ประตูแดงนี่รอก่อนรอก่อน พี่ตารอก่อนรอก่อนรอก่อนแกไม่ได้กดเป็นปุ่มสีเขียวอะ โอ้
กดพี่กด
แกกดไม่ติด ว้า โอ้
มาสิคุณโง่ไอ้แก่ นี่ไง มาสิแก ไอ้แก่มาดิ
หนูกดแล้วอ่ะ
ไอ้แก่มาดิ
มันจะยืนอยู่หน้าประตู
แก่มาก แก่มาก
เปิดพี่ต้าเปิดประตูยังไงอะ
ไม่รู้อ่ะเปิดไหน
วางตรงนี้วางทะลุเพื่อนไปเลย
โอ๊ยแกอย่าสั่นสิ
พี่คะเก็บกล่องไปด้วยดิ
ตบควักเลย
นี่
นี่ไงกล่องมันอยู่เนี่ย
เก็บกล่องไปด้วย
ทุกคนพี่เราไม่ค่อยพูดเลยพูดหน่อยสิเจ๊ พูดหน่อยสิ
รู้
พี่ต้าอยู่ไหน
โอ๊ย
พี่ต้าลงมาแล้วเหรอ มาเจ๊เมษารออยู่
นี่ก็มีซุมมีสาวมี
อุ๊ย
อะไรด้วย
ขึ้นได้ยังอ่ะ ชึบ อึบ
มันยากไหม
มา
เฮ้ย ไม่สนใจ เอ้า นี่ไง รีเซ็ตกล่องเลย ยังไม่ได้กดอะไรเลย
พี่ต้าหนูยกกล่องขึ้นมาได้ แค่อันเดียวมันก็ยกกล่องขึ้นมาได้แล้ว <laughs> ลองกระโดดขึ้นมาดีอันเดียว เนี่ยเห็นหนูถืออะไรไหมเนี่ย
ไม่
นี่พี่ต้า พี่ต้าหยุด หยุดแป๊บนึงหยุดหยุดก่อนแป๊บนึงหยุดก่อน หยุดก่อน พี่ต้าหยุดก่อนแป๊บนึง พี่ต้าหยุดก่อนแป๊บนึง พี่ต้า มาหาหนู หยุดยังเนี่ย เฮ้ย เด็กนี่หยุดก่อน พี่ต้าหยุดก่อนชี วันนี้นะคะเจ๊เมษาจะปีนหัวพี่ฉันขึ้นไปค่ะ ทางนี้ก็ได้ แค่นี้ได้แล้วพี่ต้า พี่ต้าหยุดมาหาหนูก่อนแป๊บเดียว
ไม่
ดู
ไม่
หนูมีของอะไรด้วย
ของอะไรใช่ไหม
นี่ <laughs> ก็พี่ถืออยู่นี่ไง อ่ะดู
พี่ก้าไม่เห็นกล่อง
ไปไม่รอเลยอ่ะ เดี๋ยวนี่ไงระวังนี่ไงจิบ จิบ ระวังไปแล้วก็กดปุ่มจิบ หนูมีของดี
โง่จริงเนาะโก้เนาะ โง่แหละ สุดยอด ความโง่นี่
จิบ
ให้เต็มร้อย
จิบ
ใช่เหรอ
ทุกคนเรามาแล้วนี่หนูมีกล่องอะไรด้วย
แล้ว เป็นป้าแต่ว่า เนี่ยป้าก็ลูก
นี่หนู ไปถลายลงไป
อุ้ยเอโก้กูผู้ชาย อันนี้เล่นเนี่ยอุ้ยยังไม่ทันโดนเลยอะไรอ่ะไอ้แก่เอ้ย
แกหลงลงน้ำไง
ไอ้โก้เอากล่องวาง แล้วกดเด็กโง่ ไอ้
ฉันเอากล่องมาวางตรงนี้ ปิ้ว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 ว้าวมันเดินได้ด้วยอ่ะมันเดินได้ไงอ่ะเจ๊เมษายังไม่รู้เลยอ่ะ อ้า มันเพื่อนมันตายได้ไงวะเนี่ย มันอยู่กับหนู กูกูกากา
มันไม่กุ๊กกุ๊กกะกะหรอกโก้ คนละแมป
กล่องหนูหายไปแล้ว กูกูกากา กูกูกากา
ไอ้โก้โก้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
มันจะระเบิดมันจะระเบิดตัว อุ้ย ว้าตายแล้วระเบิดตัว ปุ้ง
ตายแล้ว
กูกูกากา ไปจับตัวเรียงอักษรกันเรียงอักษรให้ถูกต้อง ปะ นี่ B A C A U
กดสิ
C C ปิ้วปิ้วปิ้ว B ปิ้วเย่ ไป มาเร็วเจเมษาลอย กูกูกากา
พี่กดไม่ได้ อุ้ยต่อยนะเว้ย
กูกูกากา
ไอ้แก่นี่
กูกูกากากา กูกูกากา
ไม่
กูกูกากา ก็ไปไป ยังโหลดไม่เสร็จป่ะ
โหลดไม่เสร็จอะพี่ตก ไม่ ได้
อ่ะ ดูดิ นี่หนูทะลุได้เป็นคนเก่งเห็นไหมหนูมีพลังมากมาก
เก่งมากเลย ความโง่นี่ให้50ฉลาด ฉลาดนี่1ขอให้คะแนนความโง่ใหม่
มานี่ อยู่นี่
ให้1,500ส่วนความฉลาดให้50
ไปแล้ว ไม่รอแล้ว
ลบ
มันต้องเป็นนิ้วหนูหรือเปล่า
ว้าว กดสิตบนะ
อะไรอ่ะ We have a seat we บรูบรูบรู
มีเฮฟอาซิ บ้า
สวีซูบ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 ู
จุบุจุบุจุบะ
กูกูกะกะ กูกูกะกะ กูกูกะกะ
กูกากา
กูกูกะกะ
กูกากา
กูกูกะกะ
กูกากา กูกากากา กูกากากา
กูกูกะกะ
กูกากา กูกากา
แล้วเจไม่สั่นเราอยู่นะกดสิ
กูกากา
แกฆ่าไม่ตายหรือเปล่า
ตายโก้ ถ้าพี่ฆ่าโก้ตายโก้ก็ตายแล้ว
พูดจริง เอาอะไรเนี่ยเอาอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยขอออกได้ไหมแบบ
ทุกคน ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะเรามีพี่คนอย่างเงี้ยไม่ไหวแล้วนะ